การด่า แยกดูให้ละเอียด ก็จะพบว่ามัน มีอยู่หลายชั้น ที่เป็นในประเภทใหญ่ๆก็คือว่ามันด่า คำด่านั้นมันพูดออกมาด้วยความโกรธ เกลียด ชัง หรือพูดออกมาด้วยความหวังดี ถ้าถ้าถามอย่างนี้คนก็จะมองกันเป็นยังไงว่ามันต้องเป็นเรื่องโกรธ เรื่องเกลียด มันจึงจะด่าออกมาได้ มันก็ถูกแล้ว มันด่าด้วยโทสะ ตามปกติ แต่เราอยากจะให้มองให้ดีว่าแม้เป็นการด่าด้วยโทสะ ก็อย่าไปรับสิส่วนที่มันเป็น โทสะ ซึ่งแปลว่าโทษ ในคำด่ามันก็มีโทษแล้วก็อย่าไปรับส่วนที่เป็นโทษ ก็ดูดีว่าคำด่านั้นมันว่าอย่างไร พระพุทธเจ้า มีคำตรัสอยู่คำหนึ่งว่าวัชทัสสี ผู้แสดงซึ่งโทษ ซึ่งเราก็จะต้องเรียกว่าผู้ด่าอยู่นั่นเอง แต่พระพุทธเจ้านี่จะเป็นผู้ด่าตัวเอก แต่มองกันในแง่นี้ว่าวัชทัสสี เป็นผู้ระบุซึ่งโทษ แต่แล้วการระบุโทษนั่นมัน ทำไปด้วยอะไรถ้าเจตนาร้าย หรือจะ ฟ้องเขาให้ ถูกลงโทษมันก็เป็นการระบุโทษ ชนิดที่เจตนาร้ายเพราะมันระบุโทษ มันไม่ใช่ระบุคุณ คำด่าทั้งหลายเป็นการระบุโทษ ทั้งนั้นแหละ ระบุตามพอใจของบุคคลผู้นั้นที่โกรธขึ้นมา ถ้ามันอยากจะว่าให้เจ็บใจให้มัน เจ็บปวดให้มันเสียหายอะไรมันต้องเอาข้อที่เป็นโทษมาด่า มาว่า แต่ถ้าระบุโทษ อย่างบัณฑิตนักปราชญ์ระบุโทษ มันก็เป็นอีกความหมายหนึ่ง เรายากที่จะไปรู้ในจิตใจ ว่าเขาระบุด้วยอะไร แม้เป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์บางทีก็ระบุออกมาด้วยโทสะ ถึงระบุออกมาด้วย สติปัญญาด้วยเมตตากรุณาคำพูดมันก็เหมือนเหมือนกัน ถ้าเราดูคำพูดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสออกมา อย่างที่ปรากฏอยู่ในอัคคิคันธูปมสูตรก็ดี หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพระสุทิน ที่ประกอบเมถุนกรรมกับภรรยาเก่า ทั้งเป็นพระนั่นก็ดี คำพูดเหล่านั้นก็คือความที่รุนแรงเหมือนกับที่เขาใช้ด่ากันทั่วไป อย่างไม่ผิดกันเลย เราก็จะต้อง ศึกษาเข้าใจกันตอนนี้ว่าคำคำด่านั้นมันคืออะไร คำขนาบมีคำว่านิคายหะ มีคำชี้โทษ มีคำว่าวัชทัสสี ยังมีคำว่า ชี้โทษกล่าวโทษจริงๆเรียกว่า ปวักขา ของการกล่าวโทษ ปนกันยุ่งไปหมด แต่ถ้าเอาเจตนา เป็นหลักพอจะแยกแยกกันได้ แต่คำตรัสเหล่านั้นก็ไม่ได้ระบุว่าเจตนาหรือไม่เจตนา อย่างหรือเจตนาอย่างไรเพียงแต่พูดไว้เป็นกลางๆว่า ให้มองในแง่ดีให้ เป็นเหมือนกับว่า ถ้อยคำเหล่านั้น เป็นคำชี้ขุมทรัพย์ ผมก็ ใช้คำรวมๆมันพิจารณาแล้วมันก็ไม่มีคำอะไรที่จะมาแยกแยะออกไปได้นี่ใช้คำว่าคำด่า รวมเรียกทั้งหมดนี้ว่าคำด่า ผู้กล่าวคำเหล่านี้ก็เรียกว่าผู้ด่า แล้วก็ยังยืนยันว่าให้ถือว่าเป็น คำชี้ขุมทรัพย์หรือผู้ชี้ขุมทรัพย์อย่างเดียวกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ทีนี้มามองดูถึงเหตุผล กันสักหน่อย เหตุผลก็คือว่า ทุกคนทุกคนมันควรถูกด่า จริงหรือไม่จริงลองคิดดู ถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่เกิดการด่าขึ้นเป็นของ ธรรมดาสามัญไปได้ คนโง่คนถูกด่า หรือจำเป็นจะต้องด่าเพราะว่า ยิ่งโง่เท่าไหร่มันก็ยิ่ง ไม่ค่อยเจ็บปวด พูดดีๆมันก็ไม่รู้เรื่อง มันก็เลยต้องด่า แม้คนไม่สู้จะโง่ มันก็ยังงุ่มง่าม มันก็ยังต้องถูกด่าในส่วนนั้น มันก็เป็นการด่าอีกแบบหนึ่งเป็นการด่าบางแบบ แม้คนฉลาด ไม่ใช่ว่ามันก็จะฉลาดรู้ไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำถูกไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ ในท้องเมื่อเกิดออกมาแล้วมันก็ฉลาดทันที มันต้องมีการขูดเกลาหรือขูดแต่ง เพราะฉะนั้นอยากจะพูดว่า เรา ทั้งหลายเนี่ยมันก็อยู่ในสี่พวกนี้ พวกโง่ มาก เป็นปัทะปรมะ โกรธไม่ค่อยจะได้ก็ควรจะยินดีให้เขาด่า เราฉลาดหน่อย ฉลาดเราฉลาดบ้าง ก็ควรจะถูกด่าควรยินดีให้เขาด่า เพราะมันเป็นการขัดเกลาขูดเกลา เราฉลาดมาก ฉลาดมากที่สุด มันก็ยากที่จะรู้จักตัวเองให้เขา ด่า ในเมื่อเราทำผิด คำพูดที่เขาพูดระบุอะไรออกมาในเมื่อเราทำผิดก็จะเรียกว่าเป็นการด่าและเราก็จะยินดี เหมือนกับว่าเป็นคำบอกขุมทรัพย์ คนในโลกนี้ตามที่เขากล่าวไว้ในพระคัมภีร์ แม้จะไม่ใช่พุทธภาษิต พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องรับรองนะ พวกแรกมันเป็นพวกปัทะปรมะนี่ แปลว่ามันโง่งม ยากที่จะพูดกันเข้าใจได้ ถ้าถัดขึ้นมากันนัยยะพอจะพูดกันรู้เรื่อง ถัดขึ้นมาเรียกว่าวิปัสสิตัญญูถ้าพูดกันบ่อยๆ ไม่กี่ครั้งก็รู้เรื่อง ดีที่สุด นี่อีกพวกหนึ่งสุดท้ายก็เรียกว่าวิปัสสิ ปุคติตัญญูนี่พวกนี้เพียงเพียงแต่ พูดให้ในนิดหน่อยนะรู้เรื่องหมด ทุกพวกก็ยังควรจะต้องอาศัยการด่า มันประหลาดนะที่ว่ามัน จะต้องมีคนมา ทักท้วง แล้วถ้าเราไปทำผิดต่อเขาโดยไม่ แม้ไม่ได้เจตนา ก็ต้องยินดีรับการด่าดีกว่า โดยเห็นว่าผู้ด่านี่ผู้ผู้บอกขุมทรัพย์ ผู้ด่าจึงเป็นผู้ที่ควรรู้จักอย่างยิ่ง รู้จักแยกแยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้ถือว่ามันเป็นการขูดเกลาอะ เขาจะเจตนาอย่างไรก็ไม่ไม่ทราบ เราอย่าไป สนใจนักก็ได้ เดี๋ยวจะเป็นข้อแก้ตัวให้ตัวเองไปอีก แต่จะเพ่งพินิจพิจารณาถึงข้อที่ว่าไอ้คำด่านี่มันขูด มันขูดมันก็มีดมาขูดมันเจ็บปวดแสบร้อนไปหมด ก็เลือกเอาส่วนนั้น มันขูดถูกสิ่งที่ควรจะขูด เราก็ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง ทุกคนก็มีบิดามารดา เข้าใจว่าควรจะ ถูกด่าโดยบิดามารดา แต่ด่าของบิดามารดาเองก็ยังมีบางครั้งเป็นโทสะ ถ้าจะมีความรัก แต่ในบางครั้งมันก็ระคนด้วยโทสะบางครั้งโทสะมันก็ ปกคลุมความรัก นั่นจึงเป็นสิ่งที่เว้นไม่ได้